วันนี้ครับบ่นไปเรื่อย EP นี้เราจะมาแนะนำที่วางจานอิเกียกัน คือจริงๆแล้วไอ้ที่คว่ำจานอะไรอย่างเงี้ยมันเป็น item สำคัญมากๆสำหรับคนที่แบบชอบล้างจานใช่ปะซึ่งเราก็เป็นหนึ่งในนั้นโอ้โหพูดไปแม่งไม่น่าเชื่อมากว่ากูเป็นหนึ่งในคนที่ล้างจานเว้ยแล้วมันยังไง คือไอ้ที่คว่ำจานของอิเกียครับมันจะมีหลายแบบมากๆเนาะโหแบบเยอะมากอะเยอะมากจนแบบว่าช่วงหนึ่งเว้ยเราอะไปสะกิดอยู่อันนึงที่แบบว่ามันอะไม่ใช่ที่คว่ำจานนะจริงๆมันคือตะแกรงมันคือกระชอนมันคือ something ที่แบบว่าเขาอะจะเอาไว้แบบ วางให้กับแบบเหมือนกับว่าเราหั่นผักแล้วก็เอาผักไปวางตรงนี้เราก็ล้างผักเงี้ยก็คือไซส์ของมันเนี่ยจะพอดีกับตัวซิงค์ล้างจานเลยเว้ยพอเราเอาวางไว้ปุ๊บเนี่ยมันจะพอดีแล้วจากนั้นเราก็จะเอาผักอะไรเป็นเนี้ยล้างเนี้ยมันจะมีรูข้างล่างไงซึ่งจริงๆแล้วรู้สึกว่ามันก็ผิด concept ที่ล้างจานแต่เราคิดว่าเป็น item ที่มัน work มากแล้วมัน work ยังไงมาดูกันคือจริงๆแล้วไอ item ตัวเนี้ยมันชื่อว่าอะไรวะ GRUNDVATTNET ปะเราจะแทรกรูปเข้าไปเนาะมันจะอันละประมาณ99 บาทประมาณนี้99 บาท79 บาทเว้ย ซึ่งข้อดีของมันก็คือว่ามันอ่ะจะเอาไปวางแบบ พอดีกับตัวซิงค์เลยคือมันใส่ลงไปในซิงค์ได้เลยอ่ะมันไม่แพงมากแล้วเรารู้สึกว่ามันดีกว่าไอ้ที่คว่ำจานตรงที่แบบว่ามันไม่มากิน space ของตัว ครัวเราอ่ะคืออย่างกับใครที่อยู่คอนโดอ่ะก็จะเจอปัญหาแบบเราเว้ยว่าไอ้ที่คว่ำจานเวลาเราไปวางอ่ะมันจะเสียที่ในการทำอาหารไปถูกปะเราก็เลยคิดว่าเอ้ยจะเอาตัวเนี้ยมาใช้ในการที่แบบเหมือนกับว่าวางลงไปในซิงค์อะเราก็เอาจานที่เราล้างเสร็จแล้ววางลงไปในซิงค์เหมือนกันเว้ย แล้วพอยก็คือ มันหายไปไง <laughs> คือปกติแล้วไอ้ตัวเนี้ยมันจะอยู่ในหมวดที่เป็นหมวดของใช้ในครัวทุกคนต้องรู้อยู่แล้วว่าที่ล้างจานก็ต้องอยู่ในของใช้ในครัวใช่ปะล่ะแต่มันไม่มีเว้ยมันกลายเป็นแบบว่ามีแบบที่คว่ำจานแบบอื่นนะที่แบบว่าเราไม่ชอบอ่ะมียังไงบ้างคือ มันผิดหวังอ่ะคือที่คว่ำจานของอีเกียมันมีแบบมีเยอะมากเลยมีแบบโคตรหลายแบบเลยแต่ว่าแบบมันก็จะมีหลากหลายไซส์ถูกปะล่ะแล้วครั้งนี้เป็นครั้งที่แบบว่า เราต้องการ item ตัวนี้มากแล้วมันไม่มีแล้วมันก็แบบมันหายไปจากหน้าเว็บเลยไงคือมันไม่ได้บอกว่าสินค้าหมดหรือมันยังไงแต่คือมันหายไปจากหน้าเว็บเลยเว้ยแล้วมันก็ถูกแทนที่ด้วยอันนึงที่ชื่อว่า Notchen ปะประมาณนี้แหละซึ่งมันราคาแบบ790จากอันเก่าอ่ะมันอยู่ประมาณ9 99 79ประมาณเนี้ยตอนเนี้ยเราคิดว่ามีหลายคนเนี่ยสงสัยมากๆว่ามันหายไปไหนเราก็สงสัยเหมือนกันเว้ยเราก็เลยแบบว่า ลองโทรไปเช็คแล้วแหละเขาก็แจ้งมาว่าของไอชิ้นเนี้ยมัน อาจจะไม่เข้ามาอีกแล้วอาจจะไม่ได้มีการผลิตอีกแล้วอะไรเงี้ยให้แบบลองเช็คผ่านหน้าเว็บแล้วกันว่าเขาก็ไม่สามารถที่จะ confirm ได้ว่าของชิ้นเนี้ยเขาจะทำอีกหรือเปล่าในความเห็นเราอ่ะมันสำคัญมากเพราะมันเป็นที่คว่ำจานที่เรารู้สึกว่ามันอเนกประสงค์อ่ะเพราะมันพอดีกับตัวซิงค์ไงพอมันพอดีกับตัวซิงค์ปุ๊บเนี่ยมันทำให้เวลาที่แบบเราจะทำอาหารทำอะไรพวกเนี้ย มันมีประโยชน์มากมันไม่มากินที่ในส่วนของครัวอะไรอย่างเงี้ย ใครที่แบบนึกภาพไม่ออกเราแทรกรูปไปให้แล้วนะก็ประมาณนี้กับบ่นไปเรื่อย EP นี้นะครับก็คือถือว่ามันเป็นความที่แบบไม่ผิดหวังอะผิดหวังมากๆเลยว่าทำไมวะอะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณนี้ครับสำหรับบ่นไปเรื่อย EP นี้สวัสดีครับ